สองหนึ่ง
วันนี้เรารับบทเป็นอะไรคะ
รับบทแบบ
แล้วแต่จะจินตนาการค่ะ
รับบทเหนือจินตนาการรับบทเวอร์รับบทเล่นใหญ่
เออ
ไม่เพราะว่าเรามาในนามของห้อง
อ่า
Fantasy World
อ่า
ในงาน Disney Plus วันนี้เนี่ยเรามาแบบแฟนตาซีเลยแล้วก็จัดเต็มมากๆอะไรอย่าง
อ่า
ซึ่ง
ใช
เงี้ยค่ะให้สม่กับห้อง
ซึ่งเป็นทางของเราสองคนพี่น้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช
ร้อย
่
เอ
เปอร์เซ็นต์
คือ inner ตอนนี้ยังไงเป็นเจ้าหญิงเหรอ
อ
อันนี้อันนี้เขาเรียกเธอเธอจะเป็นนกหรือเธอจะเป็นเงือกหรือเธอจะเป็นอะไร
ฟังนะเราไม่ต้องสนใจอะไร ถ้าเราอยากเป็นอะไรเราเป็นเลย
เอออันนี้มีปีกอันนี้มีหาง
เออ อ่า
เป็น combination กันที่แบบ
เออ
เออ
ที่ดีงามมากอะไรอย่างงี้ใช่
อ่ะ เออ
ย้อนวัยเด็กไหมคะย้อนวัยเด็กไหม
ย้อนวัยเด็กไม่ต้องเด็กหรอกตอนนี้
เราก็เด็กอยู่
ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้คือตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นจินตนาการอะไรแบบนี้อยู่ใช่
เราเป็นสายแบบมโนเพ้อฝันอะไรอยู่แล้ว
มโนแจ่มอยู่แล้วเพ้อเพ้อ
เผลอๆหน่อย
อ่าจริงๆจริงๆอ้ยู่บ้านตอนเด็กๆแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงกันเยอะนะ
อยู่แล วใช่ อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เออแต่ไม่เท่า
ก็เป็นแต่ก็ไม่เท่านี้เนาะ
เออ
วันนี้
เออแต่ไม่เท่าวันนี้
เออ
วันนี้คือที่สุดละ
วันนี้ที่เป็นน่าจะเป็นแบบเออแฟนตาซีสุด
อ่ามีเจ้าหญิงเจ้าหญิงในดวงใจไหม
ๆเจ้าหญิงในดวงใจเหรอ
อ่ะละ
ของการจะเป็นแอเรียลอ่ะ
เครียดละ
เออแอเรียลค่ะ
เออแอเรียล
อ่าแอเรียล
ถ้างั้น
แอเรี
เลย
ว่าเป็นแอเรียลแอเรียล
ยล
อ่า
หรือว่าซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสโนไวท์
อ่ามีอะไรอีก อ่าหรืออะไรอีก
ราพันเซล
ก็ครบแล้วล่ะครบแล้ว
อ่า
เอลซ่าเออใจยาก
เออเออ
เอาให้ครบเอาให้ครบ
พูดมันหวังงานหน้าเลย
เออ เออ
จริงๆคู่คู่พี่น้องคือ อ่ะมึงโฟกัสทำงานก่อน
เออใช่
จริงๆเป็นคู่พี่น้องแบบนานๆทีจะออกมางานด้วยกันเนอะพักหลังออกงานด้วยกันบ่อย
อ่า
ใช
เกิดอะไร
จ้ะ
่
ขึ้น
money
เงินเท่านั้นพี่น้อง
เรียกใครเรียกใคร มานี่
everything ใช
เอ่ อ
มันก็นานๆทีก็จะมีงานที่แบบว่าได้แสดงออกถึงความเป็นคู่รักพี่น้อ
อ่า
ง พี่น้องที่เราแบบรักกั
รักกัน
น
love love
หอมหอมให้ดูหน่อยได้ไหมว่ารักกันจริงแค่ไหน
ออกงาน
เออ
รักกันแบบงานสลองสองปี
อ่ามุนินมุตาเออ
แบบนั้นใช่ค่ะ
แล้วทำไมตอนนี้คือดึงสามารถฉุดกระชากลากน้องมาจากบ้านมาทำงานได้ฮะ
ใช่ คือที่ผ่านมาเขาก็จะแอบซุ่มทำเพลง
อ่า
อ่า
ใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะปล่อยเพลงแล้ว
อ่
โอ
เราก็รู้สึก้ว่าเอออยากให้ออกมาแบบว่าเจอพี่ๆสื่อออก
า
นิดนึง
มาทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าเออไหนๆก็โสดละ
อ่า
เปิดประเด็นเลยเหรอ
เปิดเลย
เปิดเลย
เออ
ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาแล้ว
ยังไม่ต้องออกอยู่ก่อนให้กำลังใจน้อง
โอเค
อ่าอ่า
อ่ะแล้วจีแกนล่ะฮะตอนนี้คือออกมาเจอผู้คนเยอะขึ้น
ใช่ค่ะใช่ก็ตั้งแต่แบบตัวคนเดียวเนาะใช่แล้วก็อุ๊ย
happy อะไรอ่ะ
อุ๊ย
เศร้าเลย
ดราม่า
เราไม่
ไม่ถึงเศร้า
เลยอะ
เศร้าเลยอ่ะ
ไม่ถึงเศร้าคือตั้งแต่เหมือนว่าอาโสดเนี้ยค่ะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้นอะไรต่างๆจากแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ไปเจออะไรอย่างเงี้ยใช
อ่า
แล้วทำไมก่อนห่น้านี้เราถึงไม่ออกงานไม่รับงานเลย
ก็มันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ช่วงว่ายังไงค่ะใช่
เออ
นี้มันโอเคอย่างแก
โอเคนะโอเคโอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อะไรช่วยฮีลใจเราคะแกรนค่ะ
เออคนรอบข้างค่ะคนรอบข้างที่แบบเนี่ยอย่างพี่สาว
เออ
หรือแบบเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ
เออ
ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะคุณเกรซอะค่ะ
ก็ได้บ้างค่ะ
หรืออาจจะไม่ช่วยเลย อาจจะทำให้แบบรำคาญรำคาญให้แบบหมดหมดวันไปอะไรอย่าง
ซ้ำเติม อ่า
จริงๆเวลามันเกิดเหตุการณ์นี้พี่น้องช่วยกันยังไงเรื่องแบบเรื่องความรักอย่างเงี้ยเผื่อแบบเกรซเป็นพี่เกรซดูแลน้อง
ได้อยู่
คือเรื่องความรักในเกรซจะให้ปล่อยให้แบบให้ความรักของเขานำทางเหมือนกันเราสองคนจะแบบปล่อย
ใช่ ใช้หัวใจนำทาง
ใช้หัวใจนำทางไปก่อนเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวค่อยกลับมาร้องไห้กันเองไม่เป็นไร
ใช่
ก็มีการแบบปลอบใจกันอะไรกันแหละค่ะก็เข้าใจถึงเรื่องความเป็นจริงอะไรอย่างงี้ถึงทิศทางที่มันอ่ะอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแล้วใครอ่อนไหวใคร sensitive มากกว่ากันใคร sensitive มากกว่ากันกับเรื่องความรัก
อุ๊ย น่าจะแกรนนะ
แปล
เออการเหมือนกันเป็นคนแบบ sensitive กับทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
ฟูมฟายไหมครั้งนี้
ไม่ฟูมฟายนะไม่ฟูมฟายใช่แต่ว่ามันก็มีแบบตกใจบ้างค่ะใช่แต่ก็โอเคแต่ก็โอเคตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ห้าเดือนแล้วห้าเดือน
หรอ เออ
เดี๋ยวย้อนไปตอนตัดสินใจลำบากใจขนาดไหนครับคุยกันสองคน
กว่า ก็ไม่ได้ลำบากใจอะไรนะคะเพราะว่ามันก็คือเหมือนเป็นการคุยกันอะค่ะคุยกันปรึกษากันในช่วงแรกคือเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ลองห่างกันไปดูก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออตัดตัดสินใจแล้วว่าโอเคงั้นก็ลองแบบเปลี่ยนสถานะไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหามันคืออะไรอะแกรนจริงๆแล้วอะ
มันคือ
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละนี่เกรซเกรซเกรซอยู่
อยู่นี่แหละ จะได้ช่วยน้องรับแรงกระแทก
อยู่เอาซีน
เออ
เกลียดกันอยู่
อยู่เป็น feel แบบว่าพี่สาวแสนดีคอย support น้อง
เรียกจะแบบเอ้ยออกไปเลยอ่ะ
เอ้ ย อยู่ก่อนโอเค
เออ
เหมือนมีงานด่วน
อ่ะต่อเลย
ปัญหาจริงๆมันคืออะไรอะแก
คืออะไร
คือมันคือตัวตนของแต่ละคนที่เริ่มเปลี่ยนไปค่ะแล้วก็บวกด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยไลฟ์สไตล์คือจริงๆแกรนกับเด่นอย่างที่บอกว่ามีอะไรที่เหมือนกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าหลักๆมันก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรที่เราพยายามปรับแล้วรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเหมือนความสุขของแต่ละคนมันหายไปแล้วก็ตัวตนของแต่ละคนก็เหมือนเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไปจากตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
เรื่องการมองเรื่องการมองอนาคตมันเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้
เรื่องการมองอนาคตจริงๆก็จริงๆค่อนข้างมีเป้าหมายที่ใกล้เคียงนะคะในการที่จะแบบมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนไปจับคำว่าเรื่องแต่งงานอยากมีครอบครัวกับไม่อยากมีครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยคนก็เลยงงกันว่ามันยังไงกับความความหมายของเราสองคนอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่เลยค่ะคือหลายๆคนอะอาจจะเหมือนที่กันเคยทวีตไปว่าเออเรื่องการแต่งงานไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจอาจจะไปโยงแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะใช่มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ในเรื่องของตัวตนต่างๆใช่ตัวแกรนอะยังอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวนะ
เออ
ใช่อันนี้บอกตรงนี้แบบว่าไม่ใช่ว่าเออไอ้ที่ที่กันบอกว่าเออไม่ซีเรียสเรื่องการแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่อยากแต่งงานหมายความว่าเราอะไม่ได้ต้องการที่จะไป
ค่ะ
อุ๊ยฉันต้องแต่งงานอายุเท่านี้
ไปคาดคั้นไปวาง
ต้องต้องมีอย่างงี้ อย่างงี้อะไร
อะไรให้กับตัว
ไปกดดัน
แบบนั้นใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงาน
เองกดดันตัวเอง
แต่เราก็ ก็อยู่ได้นะ
ได
ใช่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง
้
ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้มีใครเลยก็ตาม
เออ เออ
อ้าวแกถ้าย้อนกลับไปตอนที่คบกันอ่ะมันเป็นตัวของตัวเองมากแค่ไหนเพราะว่าสิ่งที่คนเห็นว่าเราสองคนก็คือเป็นตัวเองเลยแต่ว่าเหมือนคบกันไม่เป็นทางหรือว่ายังไง
คืออย่างงี้ค่ะ คือตอนระยะเวลาตลอดเวลาที่ผ่านมา คือเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ใช่ แต่ว่าเหมือนพอยิ่งโตขึ้น ความคิดในการ มองสิ่งต่าง ๆ เริ่มเปลี่ยนไปในแต่ละคนนะคะ ใช่ มันก็จะมีความคิดอะไรที่ขัดแย้งกันบ้าง อะไรประมาณนั้นค่ะมันก็สะสม
เออ
สะสม
สะสมกันมา
ต่างคนต่างไม่พูดแล้วมันก็ระเบิดออกมา ใช่ คือ คือจะบอกว่าอย่างคู่กันอะค่ะ คือจะไม่ได้เป็น ที่ว่าตั้งใจที่จะเก็บ
อืม
แต่มันเหมือนมันเก็บไปไม่รู้ตัวในแต่ละคน
มันเกรงใจกันไป
ฉัน
ใช
เอง
ว่าเออเกร่งใจและให้เกียรติกันเพราะต่างคนก็ต่างทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า
ใช่เกรงใจ ใช่ ใช่
ทำไมเออทำไมเราไม่ถ่ายทอดความกล้าพูดกล้าอะไรกับน้องบ้าง
อย่าเลย
อันนี้ถามหรือด่า
ถามเฉย
ถามเฉยๆเนาะ
อย่าเลย อย่าเลย อย่าเลย
โอเค
ใช่ คือ คือการก็คือเหมือนเราก็ไม่รู้ ไม่ได้รู้ตัวอะค่ะว่าเราเก็บสะสมไว้ คือเราต่างที่
เออ
ต่างแบบให้เกียรติกันมาก
เออ
มีความเกรงใจกันโดยไม่รู้ตัว
อ่า
เหมือนว่าเรื่องนี้อะมันอาจจะเคลียร์แล้ว
เออ
แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้ แต่เราก็พยายามบอกเออปล่อยผ่านไม่อยากทะเลาะ
เออ
เพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่ทะเลาะกันน้อยมากอะไรแบบนั้น
พอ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 เวลามันผ่านไปแล้วเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นมันจะมีโอกาส
เออ
return ไหมเพราะเด่นก็ดูเหมือนแบบก็ยังคุยกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ ยังอัปเดตคุยโทรศัพท์เออถ่ายละครเป็นไง
เออถ้า
งงไหมล่ะ
บ้าง
เออก็เป็น
เออ
ไม่งั้นถ้าเธอคุยกับเขาถ้าเธอ
เพื่อนแล้วไง
ก็ friend
คุยกับเขาเธอบอกเขาไหมว่าเขาโทรมไปมากเพราะหลายคนมองว่าเด่น
เออ เออหลาย
เขาตรอมใจ
ผอม
คนบอกเขาโซ
อา ใช่
เออ
ๆ ๆ คือเด่นน่ะเขาบอกกับดารินีว่าเนี่ยเขาแบบผอมมาก แล้วก็มีเพื่อนในกองละครที่เรารู้จัก อะไรอย่างเงี้ย ก็มาบอกว่า โอ้โฮ เด่นผอมมากซูบมาก
ซูบเลย
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยเหมือนโดนผู้จัดว่า
อ่า
อะไรแบบนั้นใช่
แสดงว่ามีโอกาส
โอกาสโอกาส
โอกาสรี
โอกาส
โอกาสกลับไปเป็น
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เป็นแกน
เอ่อ จริง ๆ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ทุกวันนี้ที่เราคุยกันน่ะ กานต์รู้สึกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
อ่า
ใช่ก็
สามมือ
ก็ดีแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันก็ มันก็เป็นอะไรที่ ใช่ สบายใจค่ะ
ปัญหาทุกอย่างได้เคลียร์ใจและไม่มีอะไรค้างคากันแล้วใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค้างคาเลย
มีจบดี
อ้าวแล้ววันนี้คุยกันเป็นเพื่อนกันเหรอ
เออ
ใช่ คุยยัง ยังคุยกันอัปเดต ยังคุยกันเป็นชั่วโมง
อ่า
มันต่างมันต่างจากอารมณ์ตอนเป็นแฟนไหมตอนคุยกันตอนเนี้ย
เลย ก็ไม่ต่างค่ะ
เขาบอกว่าเขายังไม่สามารถให้นิยามสถานะล่าสุดได้
งงไหมล่ะ
เขา
พี่สาว
เออ
เริ่มอะ
ไม่ ไม่ คือจะบอกว่าแค่ไม่ต่าง เพราะว่า
ไม่ไม่งงมากเอาจริงเพราะฉันก็เป็นคนที่ยังคุยกับแฟนเก่าได้เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ คือต้องบอกว่า
ได้
ใช่คือคือคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือตอนที่เราระหว่างที่เราคบกันเราก็คุยกันเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่คุยกันเป็นเพื่อนพอตอนที่เราเลิกกันไปแล้วเราก็ยังคุยในลักษณะเดิมเป็นเพื่อนกันอยู่คุยสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าในเราก็ไม่ได้ทำได้ทันทีหรอก
เป็นเพื่อนอืม ค่ะ เออ เออ เออเออเออ
ใช่เพิ่งจะมาทำได้ในช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องมีระยะห่างหรืออะไรแต่พอ
เออ เออ
เวลาผ่านไปมันก็ทำให้เราแบบ
ค่ะ
ค่อยๆดีขึ้น
ไปเหยียบตีนน้อง
ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมไหมครับ
โอ้
พอแล้ว
ย
เออ
ไปไป
อยู่ก่อน
เออ เออ
อยู่ก่อน
อยู่ก่อน
ยังไงล่ะเธอ
เดี๋ยวมีเรื่องคู่กันแป๊บนึงเออ
เออ
เออก็จริงๆก็ก็แล้วแต่จะปล่อยให้มันเป็นไปละค่ะเวลา
ตามธรรมชาติเนาะ
เป็นเรื่องของ
แล้ววันนี้คุยคุยกันทุกวันเนี้ย
ยังเป็นห่วงแล้วก็ยังมีความปรารถนาดีให้เสมอค่ะทุกอย่าง
หวังดี อ่า
คำ
ก็ยัง
อ่ะ
คำนิยามสถานะเธอ
คำนิยามของสถานะตอน
อะไรนะคะ
เพื่อนไง
นี้
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
อ่า
เอออ่ะ
แต่เก
ใช่
แต่เกก็ยังยืนยันใช่ไหมว่าคนที่พลาดที่สุดก็คือคนที่แบบ เลิกกับแกนไปเพราะแกนบอกว่าใสๆ ที่ก่อนหน้านี้เราพูดไว้ว่า
เป็นคนโง่ที่เอาไปว่าน้องอ่ะ
เราเนี่ย
ชี้หน้าสื่อเลย
มานี่ออกมานี่เธอบูลลี่ฉันเหรอ
เธอไปว่าน้องในรายการ
ไม่ ไม่ก็จะเป็นการแซวว่าเขาแบบเป็นใสๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคือแกเนี่ยคือไม่ใช่ใสอย่างเดียวหรอกแกนเขาเป็นคนที่เกรงใจ
เออ เออ
แล้วเขาก็จะให้เกียรติแกก็เลยว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าพอแกนให้เกียรติและเกรงใจอะเด่นคุณเขาก็เลยอาจจะมีอะไรก็อาจจะแบบเกรงใจกันไปกันมาเรื่อยๆตอนย้อนกันไปกันมา
ย้อนตาตอนย้อนอ่ะอย่าง
เล่น
อะไร
นั้นไป
กันนี้
อย่างงี้เข้าใจป่ะ
เออ
อะไรไม่ปะทะไม่
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่ปัญหา
ปะทะ
ไม่
ใช่
อ่ะ
ปะทะ
มาเรื่องเรื่องพี่น้องหน่อยล่าสุดเราไปร้องห่มร้องไห้กันเพราะว่าอะไรคู่เขาจับเปรียบเทียบกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่
อ่า
เออ
า
ใช่
จนแบบวันนั้นมันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
เพราะเราก็รู้สึกว่าคนอ่ะชอบมองน้องเราว่าแบบ
อืม
คือสำหรับในเนื้อหาของรายการนะคะเขาก็จะมองว่าแกนแบบเหมือนแบบเออแบบ
อืม
แบบหูยแบบเก่งมากอะไรมากแต่ความจริงแล้วน้องเราคือแบบเหมือนไม่มีความมั่นใจอะไรเงี้ย
เออ ใจเออ
เราอยากให้ได้แบบหลวงปู่มั่นที่เราแขวนไว้อะ
เออ
หลวงปู่มั่นที่เราแขวนไว้ตลอดเราอยากจะถอดแล้วสวมให้น้องเรา
เออ ให้น้องหน่อยเออ
เรามั่นสุดๆเลยเข้าใจไหม
สุดเออ
ตอนนี้แขวนกี่องค์ตอนนี้แขวนกี่องค์
แต่ รอยี่สิบ
เออ
อยากจะแกะออกสักหนึ่งแล้วแบบเออให้น้องไปใส่
เออ เป็นรุ่นแบบเป็นรุ่นพิมพ์นิยมด้วยนะที่เราแขวนเอาไว้ยาวนาน
เออให้มีความมั่นใจมากน่ารักขึ้นมาหน่อย
ใช
เออ
เพราะเราก็รู้สึกว่าอยากให้น้อง
่ อยากได้สักครึ่งหนึ่งของเขามาแต่ไม่เอาทั้งหมดนะขอแค่ครึ่งเดียว
เออ เออ ครึ่งเดียวพอพอดีพอดี
ครึ่งเดียวครึ่งเดียวพอ
เออนั่นแหละแล้วก็ในส่วนของความแบบความที่หลายๆคนบาดแผลในใจของเขาอะค่ะที่หลายๆคนอาจจะยังแบบเหมือนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแบบบางคนเขาก็จะบอกว่าเออแบบทำไมน้องไม่ทำหน้าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือมันเป็นความผิดพลาดที่แบบว่ามันเกิดจากการทำงานน้องไม่ได้อยากจะไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยแกนก็ไม่อยากจะออกมาพูดแต่ว่าใดๆทั้งนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอะ
เออ เออ อาจกรรมอืม ผิดพลาด เออ
ไม่ได้ complain ใครอะไรยังไงนะคะทุกคนมีเจตนาที่ดีแล้วก็มีความหวังดีกับแกรนด์ทั้งนั้นแล้วแกรนด์เขาก็แบบเต็มที่เป็นคนทำงานทำอะไรเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ คือเหมือนแบบน้องก็เก็บมานานแล้วน้องไม่ออกมาพูดเลยอย่างเงี้ยเกรซเหมือนในฐานะที่เราเห็นน้องเจ็บกับเรื่องนี้มานานแล้วเลยออกมาพูดเรื่องนี้ให้คนเข้าใจ
ใช่เราก็เลย เราก็เลย suffer อะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะแบบเราอยากจะแบบอยากจะบอกบางทีบางคนว่าหรือว่าแบบชอบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาเปรียบเทียบกันกับเราแล้วเราจะรู้สึกดีเหรอไม่
เออ อืม
เรารู้สึกแย่เวลามีใครมาเปรียบเทียบน้องเราให้ฟังแล้วแล้วต่อให้จะเป็นชมเราก็เถอะ
อืม เออ
เพราะเรารู้สึกว่าเราอะเท่ากับน้องเกรซเท่ากับแกรน
อืม มุนิมุตา
ใช่
อืม
กระสองสองปีโอเคไหม
ปลีโอเค
เออกระสองสองปี
แกรนแต่ว่าตัวแกรนเองมันปลดล็อกไหมกับการที่มีคนออกมาพูดแล้วว่าความจริงคืออะไร
อ่ะ เออกระจ่างขึ้น
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆก็รู้สึกว่า คือจริงๆกันก็ไม่ได้จะตั้งใจที่จะเปิดหรือจะปิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเพราะมันก็
ปล่อยไปเนาะ
ใช่ปล่อยไปค่ะแต่วันนี้ที่ได้พูดแล้วก็มีคนเข้าใจในตัวเรามากขึ้นก็ขอขอบคุณแล้วก็มีกำลังใจที่ส่งมาให้แกนเยอะมากๆมากๆแบบที่แบบแบบที่ตกใจเลยอ่ะใช่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ
อืม เออ ตัวของเออ
แบบแฟน
สภาพจิตใจตอนนี้คือมันเรียกว่าเต็มร้อยไหมแกกับการทำงานหรือรับงานความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นไหมพอเรามีได้กำลังใจเยอะ
ก็เพิ่มขึ้นนะคะใช่แต่เราก็ยังไม่ได้อยู่ในเลเวลของคนปกติ
ๆเออ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าขอสักหกสิบเนาะร้อยยี่สิบเนี่ย
เดี๋ยวถอดให้เลยเหลือกึ่งห้าครั้งหนึ่ง
เออมาถอดมา
รอ
ใช
อ่ะแขวนเลย
ถอดรอบกันหน่อย
่
แขวนเลยแขวนเลย
ใช่ค่ะจริงๆก็ก็กำลังเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองหลายๆอย่างด้วยด้วยสิ่งที่เจอมาในชีวิตเนาะสะสมมาตั้งแต่เข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำบูลลี่หรือว่าเอ่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ
เออ เออ
ก็ต้องใช้เวลาในการในการที่จะแบบเยียวยาจิตใจตัวเองเพราะว่าอย่างแกน่ะเป็นคนที่ไม่ได้จิตใจแข็งแกร่งขนาดนั้นเนี่ยเขาแบบ
เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละดีดี
เนี่ยคือแบบเนี่ยก็คือใจเขาเป็นเหล็ก
ใจเขาอยู่ไหนใจเขาอยู่ไหน
ว้าของดีๆ
ดี
เออใช
ไม่หรอ่กเกตว่าเรื่องเรื่องเรื่องการบูลลี่อะค่ะสมัยเนี้ยสังคมค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเนาะ
เออ ให้บุรีง่ายขึ้น
เฮ้ย
ในทุกช่องทางไม่ว่า
อ่า
เอ้ย
เป็น Instagram TikTok
เออ
ไม่ใช
เออ
่
ไม่ใช่
คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คือคือสังคมเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะโอบกอดกันมากขึ้นแต่ก็ยังคงมีในส่วนของการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมีอยู่ก็อยากจะให้เข้าใจหน่อยเพราะว่าพวกเราอ่ะทำงานตรงเนี้ยเราอ่ะให้แต่พลังบวกกับคุณ
เออ เออ
อยากจะให้มองว่าบางทีแล้วอ่ะอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องชมหรอกแต่ว่าอยากให้ใจกว้างกับเราหน่อยใจกว้างหน่อยเพราะว่าเราก็เป็นคนปกติธรรมดามีถูกมีผิดมีชอบมีไม่ชอบบางงานเราอาจจะทำได้ดีบางงานเราเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เลยอยากให้แบบอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราอ่ะมอบแต่
เออ
positive ให้กับคุณ
เออ
เราก็เลยอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องมอบ positive ให้กับเราหรอกแต่ว่าอย่าใช่อย่าอย่าแบบอย่า
แต่อย่าทำร้ายเรา
negative กับเราเลยเพราะว่าเราเหมือนมีหน้าที่ที่จะมอบความสุขให้กับคุณอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หลังจากนี้ใครด่าก็บวกให้น้องไปเนาะ
บวก
พร้อมบวก
เออ
เออ
เลย
เออ โอเค
ค่ะสวัสดีค่
เอ๊ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
ะ อ่ะแกเดี่ยวก่อนแกเดี่ยว
ไม่ถ่ายรูปรวมเลยคู่เลยคู่เลย กูเลย
แล้ว
เอ้ยรักกัน เลยอ่ะเห็นไหมรักกัน
แล้วพอเดินอ่ะพอเดินไปอ่ะจะได้เก็บภาพตอนเดินไป
เลยเอ้ยเลย
เอาไปไปเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณนะคะ
Welcome to Star Society.